นี่จะเจอตัวไหม ได้แล้วได้แล้ว เป็นไงครับดูท้ายโอ้โหดูดิ ได้หนูแล้วนะครับ ไป เก็บของป่าให้มีประโยชน์ ซุปนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ ผมกับใจแดงครับใจแดงใจแดงอยู่ข้างด้านหลังกำลังเดินมา จะไปเข้าป่า หาตุ่นกันดูครับว่าวันนี้จะเจอตัวไหม นู่นบนดอยนะครับ วันนี้ไม่รู้ว่า จะเจอตัวไหมแล้วก็จะไปทำ อะไรกันกินบนในดอยนะครับในห้วยนะครับ ยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับวันนี้จะไปหากินของป่ากัน อยู่บ้านแบบว่างๆร้อนๆเครียดๆหนาวๆไปหาออกกำลังกายขุดดิน ในป่าครับ มาไปกันสองคนครับ โอเค เดี๋ยวไปไปเจอทางตรงโน้นครับในในห้วยครับว่าจะ เจอ รูไหม จะเจอตัวไหม ยังไงค่อย ไปดูนะครับ ไป ไปเจอกันตรงนู้นครับ อ๋อ ตอนนี้ก็เดินมาได้ระยะทางนึงแล้วนะครับ โอ้ย เดินขึ้นดอยมาเหนื่อยเหงื่อแตกเลย ตอนนี้ก็อยู่ใน ดงป่าไผ่นะครับ จะเดินขึ้นไปอีกนิดนึงจะมี แล้วก็จะเดินลง ลงไปในคลองครับเพราะว่าวันนี้อยู่บนเนินอยู่ อยู่บนดอยอยู่ครับยังไม่มี วี่แววจะเห็น ร่องรอยของตุ่นเลยครับ โอเคเดี๋ยวไปถึงจุดหมายแล้วจะ ให้ชมอีกรอบนะครับเดี๋ยวจะ ให้ชมอีกรอบนึงตอนนี้ขอเดินทางก่อนนะครับ แต่อยากให้ เห็นบรรยากาศ ในดงป่าไม้ไผ่บนดอยนะครับ ดูบรรยากาศครับ แสงสลัวสลัว ไม่รู้จะเจออะไรนะครับไม่ต้องไปดูกัน วันนี้จะได้ตัวไหมหรือว่าจะได้อะไรกลับบ้านไหม จะได้ จะมีของกิน ของช่วงเที่ยงนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้กินข้าวนะครับ ช่วงเที่ยงจะได้อะไรมากินหรือเปล่า ดูกัน ถ้าไม่มีอะไร ถ้าไม่ได้อะไรก็คงต้อง กินน้ำพริก น้ำพริกอย่างเดียวครับ โอเคเดี๋ยวค่อยดูกันตรงนู้นนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ เดินทางมาถึงแล้วครับเจอรูแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังขุดอยู่ครับ เห็นรังแล้วเห็นรังแล้ว รังอยู่ตรงนี้นะครับ รังนะครับตอนนี้กำลังขุดอยู่ครับ แต่อุปสรรคคือ มันจะเข้ากอไม้ไผ่หรือว่า มันจะลงดิ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ ก้อนหินเยอะมาก โอเค เดี๋ยวดูนะครับ พี่ใจแดงเราขุดอยู่ครับ เนี่ย น้องหมี น้องหมีเหนื่อยมากครับเมื่อกี้ไล่กระต่ายตัวหนึ่งไล่ไม่ทัน หอบครับหอบ ไล่กระต่ายไม่ทันตัวใหญ่มาก โอเคไม่เป็นไร ตอนนี้ รอดูครับแล้วจะได้ตัวเปล่า ไม่ว่าแล้ว อุปสรรคก้อนหินเยอะมาก ดู ไฟออกกระพริบกระพริบเลย รูเดียวใช่ไหมฮะ
เดียวเดียว
โอเคไม่เป็นไร เอา ทิ้ง ผมวุ้นที่น่ะ
แต่นาทีไป
ฮะ
แต่นาที
โอ้ อะไรวะ รู้แล้วรู้ยังมันวะ คนปรับมัน ดูสมบัติหรือเปล่า ทำเยอะ โอ้
โอ้ย
โอ้ ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยโอ้โหใหญ่มากเลย
โอ้ โอ้โห
อือหือ
โอ้
แดงแจ๋เลย
โอ้ แดงเลยดูดิ โอ้ย
อือหือ
ก็กดไลค์กดสับตะไคร้ผมด้วยนะ กว่าจะได้ดูดิ เหนื่อย สุดยอดสุดยอดครับ หนึ่งตัว แต้มแตก โอ้ very good เป็นไงครับสุดท้ายก็แต้มแตกจนได้ครับโห คิดว่าจะเข้ากอไม้ไผ่ ไล่ตามทันจนได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคอยดูว่าจะเอาไปทำเมนูอะไรนะครับ นี่ก็หิวข้าวมากแล้ว กี่โมงแล้วเนี่ย สามโมง
สิบสามสี่หก
เออบ่ายโมงอยู่ โอเคทานทาน โอเคครับมีอาหารกลางวันแล้วครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ วันนี้แต้มแตกจนได้ โอเค วันนี้ครับเดี๋ยวไปดูตอนทำกับข้าวกัน ตอนนี้เราเจอถ้ำแล้วนะครับ ถ้ำครับถ้ำโอ้โหเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง ว่ามีอะไรข้างในครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูครับ จะมีตัวอะไรอยู่ข้างในไหมครับ เราต้องดู ติ๊กตอกติ๊กตอกมืดตึ๊บ ไม่มีไฟฉายครับ เดี๋ยว ไม่มีไฟฉายครับ เดี๋ยวจะ เข้าไปดูข้างในนะ ว่ามีอะไรหรือเปล่า น้ำย้อยครับ มีตัวอะไร อยู่ในนี้หรือเปล่า ลองดูกันครับ ไม่มีอะไรครับ มีแต่น้ำย้อยครับ โอเค โอ้ มืดตึ๊บ โอเคครับข้างในก็ไม่มีอะไรครับ ประมาณนี้ โอ้
มีอะไรไหม
ฮะ
มืดตึ๊บ
มืดตึ๊บไม่มีอะไรเลย แต่บรรยากาศน่าดีมากหลบฝนหลบฝนก็อันตราย
ฝนได้อย่างเพียงไหม
ฮะ
หลบได้ดี
เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนอีกครับขึ้นไปด้านข้างบนครับดู
ไหนฝั่งไหนฝั่งไหนนะ
ฝั่งนี้นะครับ อ๋อ เดี๋ยวไปดูด้านบนครับปีนขึ้นไปแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมนะฮะ โอ้ โหดูดิ <laughs> โอ้บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวขอปีนขึ้นไปหน่อย โอ้ขึ้นไปด้านบนแล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้มีลำธารขึ้นไปหน่อย โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะมาทำกับข้าวกินนะครับ เอาทำตุ่นกินนะครับ จะมาหลามกิน ตรงนี้นะครับ ว่าขึ้นไปข้างบนเมื่อกี้ น้ำไม่มีครับต้องย้อนกลับมาทำที่เดิมตรงที่มี รูรูก้อนหินนะครับที่เข้าไปข้างใน เดี๋ยว จะทำน้ำตกตรงนี้นะ จะทำเอาเป็นน้ำตก แล้วก็จะก่อไฟตรงนี้ ก่อไฟตรงนี้ครับ ลามหนูตรงนี้โอเค เดี๋ยว ตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์เตรียมฟืนเตรียมอะไรกันนะ เดี๋ยวผมจะไปตัด ไม้ไผ่มาทำน้ำตกลงมา โอเคจัดไป โอ้โห แหลมเลยครับแหลมเลย เฮ้ยสร้างเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก่อไฟครับยังไม่ติด โอเคก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบนึง ตอนนี้ใจแดงเราก็ได้ หั่น หั่นตูนนะครับเพื่อจะใส่บอกหลามนะครับ หั่นอยู่ครับหั่นอยู่
สีห้อมตัวนู้น
ของอร่อยต้องทำกินในป่าครับอยากกินของอร่อย กินตามบ้านไม่อร่อยครับความ ตอนนี้ใส่กระเทียมครับ ไม่ต้องตีแล้วครับจะได้มีรสชาติจะได้กัดด้วยกรุบกรับกรุบกรับเลย ใส่พริกเม็ดไปเลย จะได้อร่อย ใส่ให้หมดเครื่องปรุงใส่ให้หมด ทำเครื่องปรุงนะครับ
สามโมงกว่าแล้ว สามโมงสี่สิบ
กี่โมงได้กิน กี่โมงครึ่ง อากาศเริ่มเย็นนะครับ เย็นละ นี่จะใส่หนูแล้วครับ ชิ้นหนูแล้วนะครับ เนื้อหนูแล้วนะครับ เนื้อตุ๋นแล้วนะครับ ใส่ได้เลย น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ โอเค ใส่ลงไป ใส่ลงไป
มายัดยัดมายัดมายัดไม่ไหน มันจะเต็มกระบอกแล้วครับ
ไม่เข้ารูนะ
อืม
ข้างล่างมัน อ๋อใส่เข้าไป
เอา
อืม โอเคครับ โอเค ตอนนี้ก็เหลือ ปรุง เกลือกับผงชูรสเครื่องแล้วก็ พริกป่นอีกนิดหน่อยครับรอให้เดือดหนูก็สุกแล้วครับ ตอนนี้ก็เตรียม น้ำพริกนะน้ำพริก รสชาติเข้มข้นอยู่ในป่าต้องกินแบบนี้ครับใช้ ไอ้ของป่าให้มีประโยชน์ครับ บอกไม้ไผ่ครับทำแก้วน้ำด้วย เดี๋ยวทำถ้วยถ้วยใส่ ถ้วยใส่ถ้วยใส่หนูด้วยครับโอเค แบบนี้ครับเดี๋ยวรอ รอจนสุกนะครับ ไปดูกันจนตอนสุกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้พวกผมด้วยนะครับ สองคนครับ กินหากินในป่าครับ ภายในหนึ่งวัน เดือดแล้วครับเดือดแล้วครับสุกแล้วครับยกลงได้แล้วครับ โอเค ได้เวลากินข้าวแล้วครับตอนนี้ก็สุกแล้วครับเดือดแล้วครับเดือดปุ๊บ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 เลยครับเห็นไหมครับอ๋อ พอพอหยุดไฟได้แล้วครับ หยุดไฟหยุดไฟหยุดไฟครับ เดี๋ยวน้ำมันแห้งครับหยุดไฟก่อนครับ โอเค เดี๋ยวเตรียมเตรียมกินข้าวแล้วครับตอนนี้ อุปกรณ์พร้อม ตอนนี้ก็ยกออกแล้วครับสุกแล้วครับ เตรียมกินข้าวได้แล้ว โอเค เทน้ำก่อนครับเทน้ำก่อน เพื่อเป็นน้ำซุปนะครับ เอา อ๋อเต็ม อืม
ใส่ให้เอง
โอ้เกือบ โอเคครับเทโหย โอ้ยไหลทะเลาะทะละทะละทะละ ยังไม่หมด มัดมัดมัดเรียบ โอเค เรียบร้อย วันนี้ โอเค มากินข้าวกันครับกินข้าวกันเดี๋ยวให้เจ้าที่ก่อน เดี๋ยวขอ อนุญาตให้เจ้าที่ก่อนนะครับ ให้ให้เจ้าที่กินข้าวด้วยกับเรานะครับเจ้าเจ้าป่าเจ้าเขานะครับกินข้าวกับเรานะครับ นิดนึง เนื้อหนูนิดนึง โอเค ไอ้ตรงนี้ครับ เจ้าป่าเจ้าเขา เชิญรับประทานอาหารกับเรานะครับ วันหลังให้เราได้ตัวใหญ่ๆ
ขอบคุณที่ให้เนื้อครับ
ขอบคุณที่ให้เนื้อเราวันนี้นะครับ เอาไปมาซดน้ำซุปก่อน มาครับทุกคน ร้อนนะ ลวกปาก โอ้ยสุดยอดครับ มาครับกินข้าวครับทุกคนเพื่อนๆ กินข้าวด้วยกันครับ เนื้อตุ๋นครับเนื้อตุ๋น ตุ๋นหลำครับกับน้ำพริกครับ แล้วก็ สดน้ำพริกเลย เติมนี่ก่อนจะมีรสชาตินิดนึง อืออย่าพูดถึงความอร่อย ในภัตตาคารหรูๆหากินไม่ได้เนี่ย เพราะไม่มีขาย อยากกินแบบนี้ต้องหากินเองครับ อร่อยถึงใจ
คือมันเขาก็ต้องชนน้ำแกงไปด้วยเนี่ยอือหือ
อ่า อืม อ้าว กลิ่น กลิ่นของบอกไม้ไผ่ กับ รสชาติหนูกับน้ำพริก เข้ากันมากเลย โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ ยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคแล้วสองคนก็ขอลาเพียงแค่นี้ครับวันนี้ สวัสดีครับ <laughs>